มาบัดนี้เอ่อถึงเวลากินกาแฟยายแล้วเฮาก็สิมาเว้าต่อว่ามีน้องคนหนึ่งถามมาเนาะเราอยู่อิตาลีแล้วว่าเอื้อยยากบ่ผัวตาย โอ้ยยากคักสิบอกว่ายากคัก ต้องเอกสารนู่นนี่นั่นต้องจ้างทนายมาเดินเรื่องหา ตาเคนมีญาติอยู่ไสมีเมียบ่มีลูกบ่ มีอีหยังบ่จั่งซี้ล่ะ ให้แบบ หาเบิดเลยน่ะยายก็ไปจ้างหมื่นห้า เออหมื่นสาม จ้างทนาย แล้วก็สิมีว่า เอ่อตาน่ะแล้ว
เขียนไว้
ตาเพิ่นนั่นอยากไปอยู่เมืองไทยอยากไปอยู่สายอยู่น้ำสายกับทรายว่าซั่นเพราะว่าอั่นเคยพาเราไปแบบว่าเอ่อยามสงกรานต์สิเนาะจ้ะไปเอาอัน เท่ากระดูกตากับยายออกมาเฮ็ดบังสุกุลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่นะจ้ะเพิ่นก็มักนำเพิ่นว่าเออดีเนาะว่าซั่น เออคันข่อยตายแล้วเอาข่อยมาจั่งซี้เด้อแล้วพวกเจ้ายามเจ้าคิดฮอดข่อยเจ้าก็มาเบิ่งข่อยอยู่นี่ล่ะเอารูปข่อยติดนำไว้ว่าซั่น แล้วก็อยู่ดีมีแฮงคันเจ้าเป็นหยังไปก็ให้ลูกเอามาไว้เฮียงกันกับข่อยข่อยกับเจ้าสิได้อยู่นำกันว่าซั่นแล้วว่านะ แล้วก็ก็จังว่าสิอั่นเฮ็ดความประสงค์ให้ของเราให้มันสำเร็จเนาะ อัน ก็สิไปเดินเรื่องเอาเถ้ากระดูกมาแล้วก็ พอกลับเมืองไทยก็สิเอา เอากลับเมืองไทยนำก็สิไปเฮ็ดให้เรา ตามความประสงค์ของเราเพราะว่า เอ่อ คำสั่งเสียบัดสุดท้ายเนาะ บั้นปลายชีวิต สิสูญสิ้นลมหายใจของเราเราขอไว้ยายก็สิเฮ็ดให้ ก็จังว่าเนาะจ้ะเฮาจังเว้ากันอีกเนาะเพราะว่าอัน ยายก็สิได้กลับบ้านเด้บัดนี้อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเด้อยายกูด Channel เด้อจ้ะยายก็สิมานั่งเว้าจั่งซี้ล่ะให้ฟัง เอ่อตามติดชีวิตยายกูดเนาะเนาะพี่น้องโอเคเนาะหวัดดีจ้า